มากันอีกข่าวหนึ่งดีกว่านะคะสำหรับคนที่ชื่นชอบแบรนด์ Hugo Boss นะคะแต่ก่อนนี้นะคะ Hugo Boss ก็จะสนับสนุน McLaren นะคะแต่ล่าสุดมาจับมือกันนะคะกับ Mercedes Benz นะคะในการแข่งขัน Formula วัน ค่ะ สุดหรูและรถแรงๆดูจะเป็นของคู่กันสำหรับชายหนุ่มที่มีสไตล์เหนือระดับ ล่าสุดนะคะแบรนด์แฟชั่นดัง Hugo Boss ก็เลยจับมือกับ Mercedes เอ เอ็ม จี Petronas ทีมแข่งรถ Formula วัน ของแบรนด์รถยนต์ระดับโลก Mercedes Benz เพื่อร่วมงานกันในงานแข่งขันซีซั่นหน้า ซึ่งจะเริ่มต้นสัญญาตั้งแต่เดือนมกราคมปี สองพันสิบห้า เป็นต้นไปค่ะ ก่อนหน้านี้นะคะ Hugo Boss ก็เคยร่วมงานกับ McLaren มาตั้งแต่ปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบเอ็ด ซึ่งการเปลี่ยน partner มาเป็น Mercedes Benz ก็ทำให้เป็นการสิ้นสุดความสัมพันธ์กว่า สามสิบ ปี ระหว่าง Hugo Boss กับ McLaren โดยล่าสุดนะคะมีแถลงการออกมาว่าด้วยการกระชับความสัมพันธ์ระหว่าง Mercedes Benz และ Hugo Boss อย่างเป็นทางการมาตั้งแต่ต้นปี ตอนนี้ค่ะเลยขยายขอบเขตการเป็น partner สู่ทีมแข่งรถ Formula วัน เรียกได้ว่าเป็นการก้าวไปข้างหน้าที่แข็งแกร่งเลยทีเดียว จากการร่วมมือในครั้งนี้นะคะทาง Hugo Boss ก็จะทำหน้าที่จัดหาเสื้อผ้าให้กับทีมแข่งรถ ซึ่งก็มีนักแข่งรถชื่อดังอย่าง Lewis Hamilton และ Nico Rosberg นอกจากนี้นะคะก็จะมีการออกคอลเลกชันพิเศษ Boss for Mercedes-Benz Collection โดยจะมีการออกคอลเลกชันปีนี้นะคะปีละ สอง ครั้ง ซึ่งรวมถึงเสื้อผ้าสำหรับบุรุษระดับ High-End อีกด้วยค่ะ ทีม Mercedes เอ เอ็ม จี Petronas Formula วัน นะคะก็ได้ในปัจจุบันนะคะเรียกได้ว่าเป็นทีมแถวหน้าของการแข่งขัน Formula วัน ล่าสุดในการแข่งขัน
A new era.
สองพันสิบสี่ Russian Grand Prix นะคะนักแข่งของทีมทั้ง
Technical revolution. Lights out at Melbourne.
Lewis Hamilton และ
All lights up at Silverstone.
Nico Rosberg ก็คว้าอันดับ
Crossing the line first at Melbourne.
หนึ่งและ สอง มาครองส่งผลให้ทีม
Once again.
Mercedes รั้งตำแหน่ง
Winning our home race at Hockenheim.
อันดับหนึ่งของการแข่งขัน อยู่ในขณะนี้ค่ะ
Winning our home race at Silverstone. F one is going hybrid. Turbos are back.
อืมก็เรียกว่า Hugo Boss ก็จะจับมือนะคะกับยี่ห้อรถนะคะที่มาที่หนึ่งของ Formula วัน นะคะ ซึ่งล่าสุดก็เป็น Mercedes-Benz นั่นเองค่ะสำหรับช่วงนี้หมดเวลาแล้วนะคะกับ Hi So Happenings นะคะสำหรับวันนี้ขอขอบคุณเข็มอิสระสำหรับชุดพิธีกรลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ
นี่นะครับเอ่อรถเนี่ยเป็นของคู่กับผู้ชายจริงๆ
อือหือ
นะครับหวังว่าสักวันเนี่ยจะมีโอกาสได้ขับแบบนี้บ้าง
โอ้โหอ่ะขยันทำงานต่อไป
ขยันทำงานนะครับแต่ขอยืมตังค์ผู้หญิงสักหน่อย
<laughs> คุยได้ทุกเรื่องยกเว้นเรื่องยืมเงิน
<laughs> โอเค
อืม <laughs>
ก็ได้ครับผมอ่ะ ช่วงหน้าครับ True Vision Update ครับจะมีเรื่องราวนะครับของช่อง
ค่ะ
True Spark เนี่ยมาฝากกันครับ